สีน้ำเงินเหลืองสี
โรงเรียนวัดประยุรวงศาวาสได้จัดกิจกรรมส่งเสริมพหุปัญญา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต่อยอดความสามารถพิเศษจากการวัดแววของนักเรียน ยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ เพื่อพัฒนาทักษะพหุปัญญาทั้ง แปด ด้าน โดยในกิจกรรมนี้ได้แบ่งฐานออกเป็น แปด ฐาน แปด กลุ่มสาระ ฐานที่ หนึ่ง ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ โดยกิจกรรมในฐานจะประกอบด้วยการอ่านออกเสียงทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมทักษะการอ่านของผู้เรียน และยังส่งเสริมไปด้วยกิจกรรม Crossword ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมทักษะความรู้ด้านคำศัพท์ให้กับผู้เรียน เพื่อนำไปต่อยอดให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
สีน้ำเงินเหลืองสีรุ่งเรือง
ฐานที่สอง คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์
เรารักสร้างสรรค์ทุกสิ่ง
โดยกิจกรรมในฐานจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม แต่ละคนหยิบตัวเลขโดดที่เตรียมไว้โดยการสุ่ม เมื่อแต่ละกลุ่มได้ตัวเลขโดดมา ให้ร่วมกันสำรวจว่ามีเลขโดดใดบ้าง จากนั้นครูจะเปิดแผ่นป้ายให้นักเรียนนำเลขโดดเหล่านั้นมาเรียงต่อกัน โดยกิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง นักเรียนสามารถเรียงลำดับจำนวนที่มากกว่า หนึ่ง ล้านได้ สอง นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้
สีน้ำเงินเหลืองสีรุ่งเรืองประเสริฐ งามล้ำ เป็นสีแห่งเราชาววัด
ฐานที่ สาม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การทดลองและการสังเกต กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยกิจกรรมในฐานจะมุ่งเน้นทักษะเรื่องของการสังเกตและการทดลองในเรื่องของแรงดัน โดยกิจกรรมมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางด้านการสังเกตและการทดลอง สอง เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านการสื่อสารและการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฐานที่ สี่ ฐานเครื่องกลอิเล็กทรอนิกส์ กลไกเครื่องมือ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สีน้ำเงินเหลืองสีรุ่งเรือง
กิจกรรมในฐานจะมุ่งเน้นให้เด็กทดลองในเรื่องของการทำแป้งโดเพื่อที่จะทำให้ตัวแป้งโดเป็นตัวนำไฟฟ้า โดยในกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในด้านของการทดลอง สอง เพื่อพัฒนาสมรรถนะทางด้านการสื่อสารและการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
เราขจรใจทั่วในแดนดิน สีน้ำเงินเหลืองสีรุ่งเรืองทั่วถิ่น จำฝังใจอาจินยิ่งใหญ่ไพบูลย์วัดประยูรวงศ์
ฐานที่ ห้า ศิลปะมิติสัมพันธ์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระทัศนศิลป์ โดยในกิจกรรมจะมุ่งเน้นให้เด็กใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง และยังช่วยฝึกการทำงานเป็นทีมและการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ฐานที่ หก ดนตรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระดนตรี
รักสร้างสรรค์ทุกสิ่งสรรเพิ่ม
โดยในกิจกรรมจะมุ่งเน้นไปที่การอ่านโน้ตและทักษะการร้องเพลง ร่วมกับการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เพื่อให้นักเรียนเพิ่มพูนทักษะในเรื่องของตัวโน้ตและทักษะการร้องเพลง
สีน้ำเงินเหลืองสีรุ่งเรืองทั่วถิ่น จำฝังใจอาจินยิ่งใหญ่ไพบูลย์วัดประยูรวงศ์
ฐานที่ เจ็ด การเคลื่อนไหว ล่าสมบัติ กีฬา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โดยกิจกรรมในฐานจะมุ่งเน้นเรื่องของทักษะการเคลื่อนไหวของผู้เรียน ให้ทักษะการเคลื่อนไหวของผู้เรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบของเกม เพื่อทำให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นมากขึ้น
สร้างสรรค์ ทุกสิ่งสรรเพิ่มพูน ชื่อเสียงวัดประยูรเราขอเชิดชูสถาบันเรา ดอกบุญนาสัญลักษณ์มิ่งขวัญนาเนา เหมือนเกียรติแห่งเราขจรใจ
ฐานที่ แปด สังคมอารมณ์ กิจกรรมบทบาทสมมุติ เพื่อนของฉัน กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
ใจอาจิน
โดยกิจกรรมในฐานชื่อว่ากิจกรรมตามหาเธอ โดยจะแจกกระดาษให้นักเรียนวาดรูปตนเอง เก็บกระดาษที่มีรูปวาด และนำไปแจกให้กับนักเรียนคนอื่น และให้เดินตามหาเจ้าของรูปภาพ เจอแล้วให้ถาม โดยตามเวลาที่กำหนด โดยกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์คือ ให้นักเรียนได้มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในสังคม
สีน้ำเงินเหลืองสีรุ่งเรืองประเสริฐ งามล้ำเลิศเป็นสีแห่งเราชาววัดประยูร เรารักสร้างสรรค์ ทุกสิ่งสรรเพิ่มพูน ชื่อเสียงวัดประยูรเราขอเชิดชูสถาบันเรา ดอกบุญนาสัญลักษณ์มิ่งขวัญนาเนา เหมือนเกียรติ